สวัสดีครับ วันนี้มา reaction หนังที่กำลังจะเข้า นากรักมากมากมาก หนังของแก๊งสามช่า ซึ่งมารวมตัวกัน เห็นประโคมข่าวว่าโหน่งเป็นผู้กำกับ เท่งเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ และก็จะมาจัดการกับหม่ำ ซึ่ง เคยเอาโหน่งไปเล่นใน อะไรอะบอดี้การ์ด ของตัวเองแล้วก็ไม่ให้เล่นบทอะไรมากมาย แล้วก็เป็นฉาก long take ที่ ด่ากันหลัง หลังหนังจบ อืม ถ้าใครเคยดูนะ เห็นก็เห็นออกมาเยอะแยะเลยใน YouTube นี่แหละนะ และรอบนี้ เหมือน เขาจะเอาหม่ำมายำ ช่วงหนึ่งเคยออกเป็น teaser นะครับ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมาก teaser เนี่ย ดูเหมือน มาทะเลาะกันเรื่องการ casting แต่ว่าเราตัวอย่างเต็มมา มาช้าไปมาก วางแผนโปรโมทน้อยไปไหม คือโปรโมทปุ๊บหนังก็จะเข้าฉายเลยอะไรเงี้ย แต่ ผมว่ามันมันน่าสนใจอยู่ เรามาดูกัน
Action
เป็นหนังซ้อนหนัง
คิวมือนางนาคมา เฮ้ย
ฉากในตำนาน
เนี่ยเหมือนชิบหายเลยเหี้ยขนลุกว่า
อยากรู้ไหมล่ะจ๊ะ ว่าทำไมเหมือนจริงขนาดนี้ ก็ฉันนี่แหละ อีนาคแห่งทุ่งพระโขนง ฉันถูกส่งมาอีกภพชาติหนึ่งเพื่อให้ได้มาเจอกับไอ้มากอีกครั้ง
ไอ้มาก ข้าได้เจอเองแล้ว ไอ้มาก
พี่แคร์ทำไมผมรู้สึกว่าเขาหน้าคุ้นๆวะ
ไอ้มาก เองนี่เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนเลยนะจ๊ะ
ยังไม่ได้เข้าซีนเรียกว่าคริสก็ได้ครับ ชื่ออะไรครับ
ข้าน บะจางจ้ะ
น้องบ้าจ่างขึ้นสลิงจ้า
อ่ะพร้อมนะ Action นี่เหมือนลอยจริงเลยว่ะ
พี่ครับพี่เฟิร์สพี่พอดีทีมสลิงมาแล้วพี่ เตรียมถ่ายฉากลอยได้เลย
ลอยเหี้ยกูลอยไปเมื่อกี้เนี่ย Action
ช้ากว่านี้อีกค่อยๆยก ช้าไม่ต้องรีบช้าๆยกขึ้นไป cut โอเค
กูบอกได้เลยนะ นี่คือก้าวแรกที่จะก้าวขึ้นไปสู่บันไดดาวไม่ต้องใส่มึงสุดยอดที่สุดแล้วไอ้
พี่พี่ผมฝากดูโดนนะ
ปิดหน้าปิดตา ไม่ให้หม่ำออก
นี่มึงทำอะไรของมึงเนี่ย ถ้าเขาเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย มึงรับผิดชอบชีวิตเขาไหวไหมควาย
โอ้ ไม่ไม่พี่ลมพรดุจัง
ไม่พี่ลมพรพ่อมึงสิ
คริสเขากำลังจะเซ็นสัญญาเพื่อไปเล่นหนังที่จีน แต่ต่ำก็ห้าปี
เดี๋ยวพอถ่ายเรื่องนี้เสร็จก็คงจะไปเลยครับ
ถ้าเองกับไอ้มากรักกันภายใน สามสิบ วัน เองก็จะได้อยู่กับไอ้มาก
สู้เว้ย
เอ็งรอข้านะ หลังสงครามจบ ข้าจะรีบกลับมาหาเอง นาค ถึงแม้ว่าชาตินี้เราจะไม่ได้ครองรักกัน แต่ถ้าหากชาติหน้ามีจริง ข้าสัญญาว่าข้าจะขอรักเองทุกชาติไป
ข้ามีเวลาเหลืออีกไม่มากแล้ว
มึงว่าพระเอกนางเอกคู่นี้เป็นไงวะ
กูว่าได้กันแล้วว่ะ
กูถามเรื่องฝีมือการแสดงเขา
ยี่สิบสี่กรกฎาคมเดือนหน้าแล้วอืม อีกเดือนหนึ่งพี่น้อง แต่อย่าลืมว่าเดือนหน้า ยี่สิบสี่กรกฎาคมชนกับไอ้นี่หรือเปล่า ชนกับหลายเรื่องเลยนะ เดือนหน้าเป็นเดือนที่เดือดที่สุดของซัมเมอร์นี้นะ เดือนหน้าเนี่ยเป็นมีอะไรอะซูเปอร์แมน Jurassic World แล้วก็ Fantastic Four ตัวนี้จะชนกับ Fantastic Four ซึ่งซูเปอร์แมนด้วย ผมว่ามันจะสู้ไหวไหมเนี่ยวางเห็นมันหนังอย่างเงี้ย ความจริงแล้วเป็นหนังที่เข้าถึงคนไทยเลยแหละหนังอย่างนี้นะ หนังตลกแบบสไตล์สามช่า ผมว่าคนรุ่นเก่าก็จะไปดูคนที่ไม่ค่อยจะไปดูหนังเนี่ย ก็จะไปดูเนี่ย นะ แต่มันไปชนกับหนังที่ แมสอ่ะเป็นหนังตลาดเลย กลุ่มวัยรุ่นหรือกลุ่ม คนทำงานและกลุ่มเด็กเนี่ยเขาจะไปดู Fantastic Four เรื่องนี้ ความจริงอ่ะ แก๊งสามช่ามันก็น่าสนใจคนก็อยากจะดู แต่ถ้าให้เลือกสักเรื่อง เขาก็จะไปดู Fantastic Four กับซูเปอร์แมน เนี่ยมันจะเป็นการทอนรายได้เลยผมว่า ซึ่ง ความจริงแล้วเรื่องนี้ จะต้องทำเงิน ผมว่าไม่น่าจะเจ๊ง มันเข้ากับสไตล์คนไทย สนุกชัวร์ แต่มันก็จะสนุกแบบ ไม่ถูกใจ คอนักวิจารณ์ผมว่านะ อ่า ก็สามช่าทำหนัง ไม่ค่อยจะเจ๊งเท่าไหร่นะ ถึงจะได้น้อยมา เรื่อยๆ อย่างหม่ำเนี่ย อ่าคุณหม่ำทำหนังเนี่ยผมว่ามันก็น้อยลงนะ ได้เงินน้อยลงทุกวันนี้นะครับ แต่ก็ยังเป็นถือว่าเป็นตลก เบอร์หนึ่ง แต่มันเป็นตลกแบบยุคเก่า นะพี่น้อง ตลกยุคเก่าเนี่ยมันมันยังได้อยู่ไหม คนยุคใหม่ยังหัวเราะได้ไหม นะ ผมว่า ขนาดเราดูเองเนี่ยเรายังรู้สึก ไม่ค่อยจะขำแล้วยังแค่ขำแบบฮือๆนะไม่ได้ขำแบบกากเหมือนแต่ก่อน เมื่อถ้าแต่ก่อนเนี่ยคุณหม่ำเนี่ยกากเลยนะ หม่ำเท่งโหน่งเนี่ย เดี๋ยวนี้เราแค่ <laughs> เฉยๆมันจะ หลุดยุคสมัยไหม นะครับอันนี้คือในแง่ของหนังตลก แต่ในแง่ของเนื้อเรื่อง แม่นาคโอ้โหมันยังมีไอเดียที่จะต้องทำอีกเหรอ เอามาใน มาถึงใน ภพนี้ ภพปัจจุบัน ผมว่านาคน่าจะ อยู่มายาวอยู่ยั้งยืนยงมา คือ จนเป็นผีที่แกร่ง ออกกลางวันได้สัมผัสตัวตนได้ แต่ยังมีพลังของผีเขาเก่งอ่ะ นะอยู่นานจนแกร่งอ่ะพูดง่าย แม่นาคเรื่องนี้นะ ไม่น่าจะใช่เกิดใหม่ น่าจะมายาวนาน นะครับ คิดว่าอย่างนั้นในเรื่องของเนื้อเรื่องซึ่งไอเดียมันดีมาก น่าเข้าไปดู แต่มันจ่ายชนนะพี่น้อง คิดเองยังไงคิดว่า รายได้จะเป็นยังไงผมคาดเดาไว้ผมว่าไม่เจ๊ง สามสิบอัพ แต่ ไม่ถึงไม่น่าจะถึงร้อย หวังว่ามันจะผิด เพราะผมก็อยากให้หนังไทยเราทำเงิน นะ ซึ่งถ้าผมไปดูในสัปดาห์นั้นนะ ผมก็จะจะดูเรื่องนี้ Fantastic Four ความจริงแล้วก็อยากดูแต่ตัวอย่างหลังๆมาผมรู้สึกว่าไม่น่าสนใจแล้ว ผมอาจจะเปลี่ยนใจมาดู อ่าอะไรอะนางนาครักมาก มากมากโอ้ชื่อหนัง จำยากไปไหม ยุคใหม่นะตั้งชื่อหนังต้องแบบ เป็นสมบัติสำนวนนะ ถ้าให้ผมไปดูสองเรื่องระหว่าง Fantastic Four กับเรื่องนี้ผมจะไปดูเรื่องนี้ Fantastic Four เอาไว้ทีหลังก็ได้ นะหนังมาเวลนี่มันจะต่อเนื่องนู่นนี่นั่นทำให้เราเริ่มไม่อยากจะดูแล้ว นะครับ อ่ะท่านคิดว่ายังไง คิดเห็นยังไงคอมเมนต์บอกกันฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามวริศผู้ไทยใจบันเทิงไว้ด้วยสวัสดีครับ